สวัสดีครับวัยรุ่น Racespec ครับเพื่อนอยู่กับพี่ดรีม Racespec กับ Racespec Wheel เพื่อนแท้คนรักรถครับ คลิปนี้พี่ดรีมจะพาเพื่อนมาชมแนวทางการตกแต่ง BMW Series สาม G ยี่สิบ ครับผมทั้งตัว LCI และตัว Pre LCI ครับ มาดูกันว่า BMW G ยี่สิบ ครับ แต่งที่นี่เนี่ยมีอะไรให้ทำกันบ้างบอกเลย ใครดูคลิปนี้อยู่ระวังเมายานะครับ เพื่อนๆอยู่พี่ดรีม Racespec กับช่วง อย่าหาว่าพี่ป้ายยานะครับผมวันนี้มาชมกันว่า BMW G ยี่สิบ ตกแต่งที่ Racespec จัดหนักจัดเต็มแค่ไหนนะฮะ มัดรวมมาให้ชมกันถึง สาม คันด้วยกันครับผมไม่เสียเวลาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับอ้าวมาชมกันพร้อมกันเลย
G ยี่สิบ LCI ครับผมนะฮะสำหรับคันนี้ครับกำเงินมา สี่แสน บาทครับผมบอกว่าอยากจะจบจบครบครบมาดูกันว่า สี่แสน บาทเนี่ยได้อะไรกันบ้างในการตกแต่ง BMW Series สาม G ยี่สิบ LCI ครับผมสำหรับคันนี้ก็ตั้งงบไว้กำลังสวยนะครับแล้วก็ติดตั้งออกมาหล่อลงตัวแน่นอนอ่ะวันนี้มาดูกันว่าแต่ละส่วนมีอะไรกันบ้างสำหรับล้อแม็กนะครับคันนี้เลือกใช้เป็นล้อ G-Force ครับล้อ Performing สอง ชิ้น ตัวนี้รุ่น จี เอฟ ศูนย์หนึ่ง ครับผมเป็นรุ่นยอดฮิตของเขาอีกหนึ่งลายนะครับติดตั้งลงไปในรถหลาย ๆ รุ่น ค่อนข้างจะหล่อลงตัวมาก ๆ ครับผมในงบประมาณ หกหมื่นหกพัน บาทสำหรับล้อแม็กครับผมแล้วก็ยางเนี่ยนะฮะเลือกใช้เป็นยาง Toyota Proxes Sport ครับยางคุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่นรถ Performance รถยุโรปรถที่ต้องการสมรรถนะในการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมในราคากำลังดี Toyota Proxes Sport คือทางเลือกอันดับต้น ๆ ที่เพื่อน ๆ จะต้องนึกถึงเลยครับ ส่วนโช้คคันนี้เลือกติดตั้งเป็นโช้ค อาร์ เอส อาร์ Base I ครับผมโช้คคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่น Number one in Japan ครับโช้คสัตว์ปรับเกลียวคุณภาพสูงนะครับที่ปรับนุ่มแข็งได้ สามสิบหก ระดับ สปริงมีส่วนผสมของไทเทเนียมครับที่ตอนนี้นะฮะเริ่มผลิตโช้คสำหรับรถยุโรปออกมาให้เพื่อนๆได้เลือกจับจองกันเรื่อยๆครับคุณจะได้โช้คระบบ monotube ที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดครับในงบประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาทครับผมรับประกันยาวนาน สอง ปีครับผมนุ่นเนียนหนึบแน่นอนสำหรับโช้คตัวนี้นะฮะในส่วนต่อไปครับเป็นระบบเบรกครับผมตัวนี้เบิกใหม่นะครับเป็นเบรก M Performance ครับผมเราใช้รหัสตัวถังในการเบิกเพราะฉะนั้นไม่เสียประกัน บี เอส ไอ ครับผมปิดเซ็ตด้วยชุด Body Part รอบคันครับและก็นิดหนึ่งนะฮะสำหรับล้อตัวนี้เป็นล้อที่เป็นสต็อกอยู่ที่ร้านเพราะฉะนั้นคือต้องมีการใส่ spacer เพื่อที่จะให้ fitment ของรถคันนี้เนี่ยออกมาลงตัวมากขึ้นนะครับซึ่ง spacer ที่เลือกใช้ก็ต้องเป็น spacer คุณภาพสูงจาก อี ที เอฟ ครับ spacer Force อลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า ที่มีการเจาะทะลุมีน้ำหนักที่เบา balance ที่ดีครับเพราะฉะนั้นคุณจะได้คุณสมบัติการขับขี่ที่ใกล้เคียงกับล้อตรงรุ่นนะฮะที่ไม่รอง spacer มากที่สุดเลยครับใช้ speed ความเร็วสูงไม่สั่นนะครับผมเดี๋ยวติดตั้งเสร็จเรียบร้อยพี่ดรีมจะพาไปทดสอบการขับขี่โช้ค อาร์ เอส อาร์ Base I ด้วยแล้วก็พาไปชมภาพสวยๆพร้อมกันครับอยู่กันยาวๆสำหรับแนวทางการแต่ง บี เอ็ม Series สาม G ยี่สิบ LCI นะครับในงบประมาณ สี่แสน มีทอนครับ
What I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. I was way back when I had
คือไม่แปลกใจอยู่แล้วครับสำหรับโช้คตัวนี้เมื่ออยู่ในรถญี่ปุ่นที่ช่วงล่างไม่ค่อยดี ก็ทำให้ช่วงล่างรถญี่ปุ่นแต่ละคันเนี่ยออกมาแบบ firm กระชับแน่นมั่นใจมากขึ้นในย่านการขี่ แต่พออยู่ในรถยุโรปเนี่ยเป็นส่วนผสมที่กลมกล่อมลงตัวไม่ได้นุ่มจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้กระด้างจนเกินไป เป็นลักษณะของโช้คแบบสไตล์ performance นะฮะ ใครมองหาโช้คแบบราคากำลังดีครับ นัดหมายเข้ามาติดตั้งได้เลยครับ ไม่ผิดหวังครับสำหรับโช้ครุ่นนี้ฮะ ไอ เอส อาร์ บี เอส ไอ ใน G ยี่สิบ LCI เฮ้ย ลืมไปอีกหนึ่งอย่างสำหรับตัว LCI นะฮะ ด้วยความที่ช่วงล่างเป็นตัว Adaptive M เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ตัว Cancellation เพื่อที่จะยกเลิกช่วงล่าง Adaptive M นะฮะ จะมีค่าใช้จ่ายอีกประมาณสัก สองหมื่น บาท เพราะฉะนั้นโช้คบวกตัว Cancellation ครับ ก็จะใช้งบประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับผมอ่า หลังจากที่ได้ทดสอบนะฮะสมรรถนะของเจ้าโช้ค ไอ เอส อาร์ บี เอส ไอ ในนะฮะ BMW Series สาม G ยี่สิบ ก็ต้องบอกว่าเป็นโช้คที่คุ้มราคามากๆนะครับในงบประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลามาชมภาพความหล่อเหลาลงตัวของเจ้า G ยี่สิบ LCI คันนี้กันอีกรอบหนึ่งนะฮะซึ่งคันนี้ก็ทำการใส่ชุดแต่ง body part รอบคันจากทาง Racespec หมดเลยนะครับเพราะว่ากระจังหน้าเจ้า สามสองศูนย์ ดี ก็จะให้มาเป็นสีโครเมียม ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนตัวกระจังหน้าเป็นทรง เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ เป็นที่เรียบร้อย ส่วนลิ้นหน้าก็เป็นลิ้นหน้าคาร์บอนทรง M Performance แต่ว่าเราจะมีการดีไซน์ให้มันดูใหญ่ขึ้นเล็กน้อยเพื่อที่จะให้ดุดันมากขึ้นนั่นเองครับผมในส่วนต่อไปครับก็มี body part ด้านข้าง หูกระจกทรง M นะครับแล้วก็ wing หลังทรง เอ็ม สาม นะครับสวยงามลงตัวครับส่วนล้อแม็กนะครับมาดูนี่ใกล้ๆสำหรับ G โฟร์ จี เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะครับสวยงามลงตัวครับเป็นลายยอดฮิตอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากๆล้อยางก็ใช้งบประมาณแสนนิดๆเท่านั้นเห็นไหมฮะว่าราคาย่อมเยาแล้วก็ได้ล้อแท้เป็นล้อแท้สองชิ้นนะครับยาง Toyota Made in Japan ตัว Proxes Sport ยางหน้า สองสี่ห้า สามห้า ยี่สิบ ยางหลัง สองเจ็ดห้า สามสิบ ยี่สิบ ติดตั้งออกมาแล้วเนี่ยสวยงามนะครับบวกด้วย spacer ทำให้ fitment ตัวนี้ดูลงตัวยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รับกับซุ้มล้อนั่นก็จะมีเบรก M Performance ครับผมซึ่งเบรกเบิกใหม่นะทำให้รถคันนี้ดูหล่อสมบูรณ์แบบมากๆครับสุดท้ายไปชมภาพสวยๆพร้อมกันนะฮะแล้วก็อยากจะแต่งหล่อแต่งรถของคุณนะฮะทุก segment ครับ Racespec พร้อมดูแลครับผม
Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
Used to be like that way back then. That was way back when I had braids back then.
จบไปกับคันแรกครับ มาชมคันที่ สอง กันต่อสำหรับคันที่ สอง เนี่ยจะเป็นตัว Pre LCI ครับ รายละเอียดจะเป็นยังไงมารับฟังพร้อมกันบอกเลยว่าคันนี้ก็สุดๆอีกหนึ่งคันครับผม ซึ่งสำหรับคันนี้ครับบอกเลยครับงบประมาณตกแต่งเนี่ยแปดแสนกว่าๆครับผมโอ้โห สุดในรุ่นมากๆครับ เริ่มที่ล้อเลยครับ กับล้อ bcforged เอส ซี เอ สามแปดหนึ่ง เอส สี Brush Clear ตัดด้วยหมุดดำนะครับผมยางคันนี้เลือกใช้เป็น Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ยางหน้า สองสี่ห้า สามห้า แซด อาร์ ยี่สิบ ยางหลัง สองเจ็ดห้า สามสิบ แซด อาร์ ยี่สิบ ครับผมยางสปอร์ตสมรรถนะสูงที่ท็อปสุดในรุ่นครับส่วนโช้คนะครับคันนี้ติดตั้งเป็นโช้ค Bilstein Evo เอส อี ครับโช้คที่จะมาทำงานร่วมกับช่วงล่าง Adaptive M เดิมนะครับผมงบประมาณของโช้คตัวนี้ครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าๆครับผมซึ่งโช้คสามารถปรับตามโหมดการขับขี่ได้เหมือนเดิมนะครับมาว่ากันต่อที่ระบบเบรกบอกเลยว่าเบรกคันนี้ครับนะฮะติดตั้งเป็นเบรก เอ็ม สาม จี แปดสิบ ครับผมคาลิปเปอร์หน้าเป็นแบบ หก pot จับจานนะครับสำหรับ เอ็ม สาม โดยเฉพาะนะฮะแล้วก็เบรกหลังเนี่ยจะใช้เป็นเบรก M Performance นะครับผมซึ่งเบรกเซตนี้จะอยู่งบประมาณ สองแสน นิดๆนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นงบกำลังสวยนะฮะได้เบรกหน้าที่เป็น เอ็ม สาม แท้เบิกตรงเลยนะครับผมซึ่งบอกเลยเบรกโคตรดีฮะซึ่งนอกเหนือจากนี้ครับก็ยังมีชุด body part รอบคันนะครับมันจะเป็นลิ้นหน้าบันไดข้าง diffuser หลัง wing หลังนะครับผมเพื่อนๆที่ใช้ BMW g ยี่สิบ อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัว LCI หรือ Pre LCI นะครับที่ Racespec เราก็มีชิ้นงาน pure carbon คุณภาพสูงนะครับจัดโปรโมชั่นนะครับชุดแต่งให้กับเพื่อนๆนะครับแวะเข้ามาติดตั้งได้เลย ต่อกันที่พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย M Performance แท้นะครับผมต่อด้วยหัวเกียร์ M Performance แบบคริสตัลนะครับเป็นของแท้จากศูนย์อีกเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นชุดท่อปลายคาร์บอน M Performance แท้อีกเช่นเดียวกันครับผมโอ้โหเบ็ดเสร็จคันนี้ครับแต่งจบจุกๆในงบประมาณ แปดแสนสี่หมื่น กว่าๆครับ โอ้โห งบประมาณคันนี้ถือว่าล้นทะลักมากๆ เอ้ารอแค่ไหนมาชมพร้อมกันแล้วไปชมคันต่อไปกันครับ มาครับไม่เสียเวลาครับมาชมคันนี้กันกับ BMW Series สาม G ยี่สิบ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ตัว LCI ครับคันนี้บอกเลยงบประมาณเกือบล้านครับมีอะไรกันบ้างครับมารับชมพร้อมกันครับผมซึ่งคันนี้มาไกลจากจังหวัดพิษณุโลกกันเลยครับบอกเลยว่าสุดในรุ่นอีกหนึ่งคันฮะ
โอเคครับเพื่อนตอนนี้ก็ได้เวลานะมาชมความหล่อของเจ้า เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ LCI ที่แต่ง full step กับทีมงาน Racespec กัน โปรเจกต์การตกแต่งคันนี้เนี่ยไม่ได้จบในครั้งเดียว เพราะว่ามันมีของบางอย่างที่ลูกค้าสั่งไว้เราต้องรอครับ คันนี้เนี่ยอยู่กับเรามาแต่งกับเรานี่คือเป็นรอบที่ สอง ในรอบประมาณ สอง เดือนกว่าๆงบประมาณรวมๆแล้วนะ ก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งล้านบาทโอ้โหไม่ธรรมดาไล่ทีละอย่างเลยละกันนะครับสำหรับล้อเนี่ยมาดูก่อนล้อเนี่ยเป็นชุดที่สองแล้วนะฮะสำหรับชุดแรกเนี่ยจะเป็นล้อ forged เหมือนกันแต่เป็นสีดำลูกค้าเนี่ยไปเบียดมาเบียดมาเสร็จทำใจไม่ได้รู้สึกอยากจะเปลี่ยนชุดใหม่นะฮะเพราะว่าเห็นพี่ดรีมเปลี่ยนชุดใหม่พอดีตอนนั้นเจ้าเขียวของเราเปลี่ยนล้อเป็นสี matte bronze หรือเป็นสีน้ำตาลทองลายนี้พอดีลูกค้าก็บอกว่าเฮ้ยงั้นผมอยากได้ล้อลายเดียวกับพี่ดรีมเลยแล้วก็มาติดตั้งเป็นล้อชุดนี้สำหรับล้อ Race Forged บี เอฟ ศูนย์สอง ล้อก้าน วาย ที่มีการเจาะทะลุฮะก้านจะไม่ได้ดูบางมากนะฮะแต่มีการเจาะทะลุให้อารมณ์ที่เป็นแบบแนวสไตล์แบบล้อ M Sport ที่เป็นล้อ Forged เลยนะฮะเพราะจริงๆแล้วล้อตัวนี้ครับเป็นล้อเทคโนโลยี Forged นะจากค่าย Race Forged เรียกได้ว่าพศนี้ถ้าใครต้องการล้อ Forged แฟชั่นที่มีความสวยงามใส่ออกมาแล้วเฉียบคมลงตัวหนึ่งในนั้นต้องมี Race Forged เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับยางนะครับรัดเป็น Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ยางสมรรถนะสูงก็ต้องเป็น Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส สำหรับรถ High Performance แบบนี้นะสำหรับล้อยางก็ใช้งบประมาณแต่แต่ สองแสนแล้วนะครับรวมล้อเซตแรกก็โอ้โหหักลบกับหนี้ไปก็น่าจะประมาณสัก นะเกือบเกือบสามแสนและรวมหัก turn ชุดที่แล้วไปสำหรับเบรกเบรกคันนี้ไม่ธรรมดานะเป็นเบรก เอ็ม สาม จี แปดสิบ จะเป็นเบรกที่ดิมติดตั้งอยู่ในเจ้าเขียวแต่ของพี่ดิมเนี่ยติดตั้งข้างหน้าเป็นเบรก เอ็ม สาม ข้างหลังเป็นเบรก M Performance เพราะด้านข้างหลังพี่ดิมจะไม่ต้องดัดแปลงอะไรแต่สำหรับคันนี้ครับเปลี่ยนเป็นเบรก เอ็ม สาม ทั้งหน้าและหลังเบรกหน้าหก pot เป็นเบรก เอ็ม สาม full step เลยสำหรับเบรกหลังก็ใช้เป็นเบรก เอ็ม สาม กันเพราะฉะนั้นต้องมีการแปลงหม้อลมเบรกนะครับเปลี่ยนหม้อลมเบรกแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเมื่อลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นแบบเบรก เอ็ม สาม full step ก็จัดให้ในงบประมาณ สามแสน ปลายๆสำหรับเบรกเซตนี้นะ เอ็ม สาม ก็จะมีความละมุนแล้วก็จิกขึ้นไปกว่าเบรก M Performance ขึ้นไปอีกระดับทุกระยะที่แตะเบรกครับมั่นใจได้เป็นเบรกหก pot ที่แบบเต็มซุ้มเต็มล้อมากๆเลยนะเห็นแล้วแบบ อย่างสวยครับผมสำหรับคันนี้ฮะเห็นทรงสวยๆแบบนี้แน่นอนครับต้องมีการจัดทรงคันนี้ก็ติดตั้งเป็นโช้ค เค ดับเบิลยู ตัว ดี ดี ซี นะฮะเป็นโช้คที่เป็น plug and play ก็สามารถเสียบแล้วก็ใช้ร่วมช่วงล่าง Adaptive M เดิมได้เลยสำหรับโช้คตัวนี้ก็เป็นโช้คแบบปรับสูงต่ำแบบสไลด์เกลียวสามารถโหลดได้นะฮะโหลดมากก็ได้โหลดน้อยก็ได้แล้วก็ไม่เสียช่วงล่างของ Adaptive M เดิมด้วยความเสียบปลั๊กลงไปก็สามารถใช้กับช่วงล่างไฟฟ้าเดิมได้เลยการขับขี่ก็ feel นุ่มๆหนึบๆสไตล์ เค ดับเบิลยู ใครอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันสู้ เค ดับเบิลยู วี สาม ได้ไหมก็ต้องบอกใน detail รายละเอียดลึกๆ เค ดับเบิลยู วี สาม ก็จะมีความละเอียดมากกว่าเพราะว่าเขาสามารถปรับ manual แยกได้ทั้ง bump และ rebound อันนี้จะเป็นสไตล์แบบช่วงล่างเดิมมันดีอยู่แล้วนุ่มขับสบายอยู่แล้วอยากได้ทรงสวยๆแต่ไม่อยากปรับจูนอะไรมากมายจะได้ feel แค่นี้ก็ขับดีมากๆแล้วฮะในสนนราคาครับแสนหกกว่าๆนะฮะแพงกว่า วี สาม ขึ้นอีกนะเพราะนั้นคือต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยหลายคนถามว่าเอาทำไม วี สาม ขับดีกว่าทำไม ดี ดี ซี เนี่ยถึง แพงกว่าครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าโช้คชุดนี้ขับไม่ดีนะ ขับดีมาก ๆ ใช้ช่วงล่างเดิมที่เป็น Adaptive M ได้เต็มระบบ เวลาปรับโหมดสปอร์ตก็ช่วงล่างก็จะจิกถนนเกาะมั่นใจในการขับขี่สุด ๆ ไปเลย มาในส่วนต่อไปนะครับนั่นคือ body part รอบคันครับ คันนี้ก็ติดตั้งเป็น body part รอบคันของทาง Racespec แบบ full set เลยสำหรับคันนี้ก็เลือกติดตั้งเป็นลิ้นหน้าทรงของทาง Racespec เรานะครับเป็นคาร์บอนคุณภาพสูงเงาใสลงตัวมีครีบด้านข้างเพิ่ม downforce ได้ด้วยครับผม ใครเบื่อทรง M Performance ก็จัดเป็นทรงนี้เลย หล่อแน่นอนมาได้ข้างนะครับนี่ที่จะมีส่วนนี้นะฮะที่มีการยกขึ้นมาเพื่อที่จะรีดอากาศ แล้วก็ rear splitter เพื่อให้รับกับตัวชายข้าง diffuser หลังคาร์บอนเป็น full set เลยนะครับสำหรับเซตนี้ แล้วก็มี wing หลังทรง เอ็ม สาม จี แปดสิบ นะสำหรับ full set แบบนี้นะฮะสำหรับ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ จะไม่มีค่าท่อ จะอยู่ที่ เก้าหมื่น บาท full set แบบนี้นะฮะสำหรับในส่วนต่อไปคันนี้ก็จะมีฟิล์มกันรอยนะครับคันนี้ติดตั้งฟิล์มกันรอยรอบคัน เป็นฟิล์มกันรอย Blaupunkt ตัวแพลตินัมคือตัวท็อปเลย ในงบประมาณแสนกว่าๆคันนี้ก็ติดตั้งฟิล์มกรองแสง Blaupunkt อีกเช่นเดียวกัน อันนี้แบบติดแบบมืดเลยนะ แต่ด้านในเนี่ยสว่างมากนะ ติดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นตัวแอนตาร์กติกาตัวท็อปเลย ในส่วนที่ลืมพูดถึงไปนั่นคือท่อ M Performance สาเหตุที่ลูกค้าติดตั้งเป็นท่อ M Performance เนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าลูกค้าอยากได้สเต็ปแบบเสียงแน่น ๆ ตามที่พี่ดรีมเคยทำคลิปไปว่าเฮ้ยอยากได้ท่อเป็นเสียงแบบแน่น ๆ ไม่เป็นเสียงแบบก้องๆหวานๆ อันนี้แบบเสียงแน่น ๆ ดุๆ ถ้าเป็นท่อนอกค่ายอย่างเป็นท่อ Akrapovic เนี่ยที่เป็นท่อไทเทเนียม เสียงมันจะเป็นอีกรูปแบบ พี่ดรีมชอบท่อ M เพราะว่าเสียงมันพอมันเป็นปลายเลสเนาะมันจะเสียงจะทุ้มแล้วก็แน่นอ่าเราชอบเป็นสไตล์นี้ ชื่นชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะฮะ เราขายทั้ง M Performance แล้วก็ Akrapovic จัดได้ทั้งหมดทุกเซ็ตเลยสำหรับท่อก็ใช้งบประมาณแสนกว่าๆเช่นเดียวกัน ก็คร่าวๆประมาณนี้ยังมีอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเติมเรื่อยๆ จนแบบงงไปหมดว่าลูกค้าเติมอะไร ก็เบ็ดเสร็จคันนี้ก็ใช้งบประมาณเกือบเกือบหนึ่งล้านบาทนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้ BMW Series สาม G ยี่สิบ อยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็น LCI หรือ Pre LCI ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็เลี้ยวเข้ามาคุยกันล้อแม็กซ์มีให้เลือกทุกแบรนด์ทุกเกรดนะฮะยางรถยนต์คุณภาพสูงสำหรับ บี เอ็ม มีให้เลือกทุกสเต็ปนะแบรนด์ชั้นนำระดับโลกมีจัดจำหน่ายโช้คอัปเกรดโช้คสับเกลียวมีทุกสเต็ปให้เลือกสรร body part รอบคัน ทั้งแท้เบิกใหม่ M Performance หรือค่ายแต่งสำนักต่างๆ หรือจะเป็นชุด body part รอบคันที่ใช้งบประมาณกำลังดีชิ้นงานคุณภาพราคาจับต้องง่ายแบบนี้นะฮะนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมนะทีมงานของเราเป็นติดตั้ง setting รถคันนี้กันเดือนหนึ่งเนี่ยหลายสิบคันสำหรับ G ยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับ เลี้ยวเข้ามาที่นี่คุณจะได้ทั้งผลิตภัณฑ์คุณภาพ และทีมงานมืออาชีพดูแลคุณตลอดอายุการใช้งาน ยังไงเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการแต่งรถก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ มองหาร้านแต่งรถครบวงจรครับ ฝาก Racespec ไว้เป็นหนึ่งทางเลือกครับ อย่าลืมครับ คิดถึงล้อคิดถึงเราคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ สวัสดีครับ
This where rubble meets the road. Boy, my feet are never cold. Boy, my heart is made of gold. Count the carats twenty-four. Till the reaper take my soul. I'm just reaping what I sow. I'm just stitching on my soul like my favorite pair of foes. Keep 'em on the need to know. All you really need to know. Tell me am I free to go? I ain't even see it though. Every time I hit.